สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับเนาะ และผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งนี่แหละครับมาเบิ่งบรรยากาศการ เพิ่นเลี้ยงลานเนาะครับเนาะเลี้ยงลาน ซื้อยางมาครบรอบปี เลี้ยงก่อนครับมื้อนี้วันที่25ครับธรรมดาก็เลี้ยงวันที่29แหละแต่ว่ามัน ถ้าเลี้ยงหลายลานนี่บ่มีรถครับรถ ส่งยางเข้าโรงงานมันสิ รถบ่หลายเนาะครับเนาะ ก็เลยเลี้ยงก่อนวันที่29ก็เลี้ยงอีก สำหรับมื้อนี้ก็เลี้ยงอยู่ร้าน ไข่ศรีสิริพรนี่แหละครับร้านไข่ศรี ลานยางปุ้ยรับเบอร์ครับตั้งอยู่บ้าน หมู่ที่6ตำบลไข่ศรีอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ รับซื้อยางสด รับซื้อทุกมื้อครับ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์ อ่ะพร้อมแล้วครับไปเบิ่งนำกันเลยนะครับบรรยากาศ สวัสดีครับ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ พามาดูบรรยากาศ มื้อนี้ ปุ้ยรับเบอร์นะครับลานยางรับซื้อยางสด รับซื้อยางสดเลี้ยง ลานครับมื้อนี้เลี้ยงลานปีใหม่ กันเฮาสิเลี้ยงกัน มื้อวันที่29มื้อเดียวก็ หลายลานครับ รถขนส่งเข้าโรงงานบ่ทัน เฮาก็จำเป็นต้อง เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ อาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งอาหารการกินแต่ว่ามาสวยมื้อนี้ แล้วก็ ขนมจีน รถมาอีกแล้ว6ล้อ
คันละคือ
คันที่3
เมาลูกพระท่าน
โอ้ยน้ำขนมจีนก็จะหมดแล้วเนาะมาช้าเนาะ มาช้า
แปลรถมาเพิ่งแปลรถมาเขาไปครับจะเศร้าเนาะ
นะครับบรรยากาศอันนั้น ย่างเนื้อหมูครับอันนั้น ย่างหมู
ครับจะเด็กพูดเลย
มีสังสรรค์กันแน่ครับ เรายาปลาปิ้งเนาะ ว้าย
กินเหล้า
นะ
แห่งเมาเด้
ว้ายรอเบิ่ง อันนี้มาก่อนเพื่อนเลยครับเนี่ย ดูมาก่อนเพื่อนเลยเสื้อดำๆชุดดำๆ พูดรัวแล้ว ลิ้นพันกันละ
พูดอะ
ดัว กินเหมือนกัน กินก็ได้บวชแล้วเนาะ ได้แท้หัวอีกแหละ
เป็นหยัง
ฮะ เอาอีกก็ดีดิ เซากินแล้ว
เซากิน
เลิกเหล้าแล้ว
บ้าไว้หวะ
บ่ได้บาแล้ว
เนี่ยคือว่า โอ้สิตายเหรอ
ดีพอดี ควัน มาอีกแล้วครับคันหนึ่งคัน คันที่สามแล้วครับนี่ไปแล้วสองคันครึ่งคันที่สี่ครับนี่
ก็มีเมา เอาคันเมา
รับซื้อไปเรื่อยๆครับ แต่มื้อนี้เลี้ยงร้านแล้วเขาก็มื้ออื่นเขาก็ซื้อคือเก่าครับซื้อฮอดถึงวันที่29ที่30คือโรงงานเขาปิด ที่29เลี้ยงอีก พร้อมกัน 2-3 ลาน โอ้ยอาหารก็หมดแล้วมาช้าเนาะ ฝนกินหมดบ่นี่ฝนกับยายน้อยนี่ หมูก็หมดแล้วครับ โอ้ยของแท้เลย100 กว่ากิโล ดัน ว่าขึ้นแล้วว่าขึ้นแล้วอ่ะ
เอามาดิ
150 กิโลครับก้อนนี้นะโอ้ของแท้ น่าจะ หมดแล้วครับน่าจะเป็นรถสุดท้ายแล้ว รถที่สี่ครับ
มาที่คนนึงโยนไปคนเดียวไม่ได้ทันบ่
อำเภอเมื่อวดี ห่างจากอำเภอโพนทองประมาณ 8 โล บ้านมันน่ะ น้ำยังนะ ลูกเขย ลูกเขย
สถานการณ์เริ่มเมาแล้ว เสียงก็เริ่มจะดังแล้วครับ <laughs> สำหรับลูกค้า
8 กิโล 8 กิโลจากบ้าน จากโพนทอง บ้านน้ำยังไปพอดี
สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ